ไปติดตามกันต่อนะคะ เรื่องราวของการแพทย์และก็สุขภาพกันบ้างดีกว่าค่ะ ล่าสุดค่ะทางด้านของโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ร่วมมือกับ บี จี ไอ เซินเจิ้น และ Bangkok Genomics Innovation เสริมสร้างความแข็งแกร่งด้านการแพทย์จีโนมิกส์ค่ะ เภสัชกรหญิงอธิรัตน์จารุกิจพิพัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์กล่าวว่า โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ในฐานะผู้นำด้านบริการสุขภาพระดับโลก และผู้นำด้านการแพทย์จีโนมิกส์ในประเทศไทย เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาองค์ความรู้ในเรื่องการแพทย์จีโนมิกส์ จึงได้ร่วมมือกับบริษัท บี จี ไอ เซินเจิ้นจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทชั้นนำด้านจีโนมิกส์ของประเทศจีนที่มีสำนักงานใหญ่ในเขตหยานเทียน เมืองเซินเจิ้น และบริษัท Bangkok Genomics Innovation จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นบริษัทในเครือ บี จี ไอ Group เพื่อแสวงหาเทคโนโลยีที่เอื้อประโยชน์ในการดูแลสุขภาพที่ดีที่สุดอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมการดูแลสุขภาพและยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนอย่างยั่งยืน และสร้างเครือข่ายการวิจัยด้านการแพทย์จีโนมิกส์ที่เข้มแข็งในระดับสากลต่อไป ความรู้ทางด้านของจีโนมิกส์จะเข้ามาช่วยในการวินิจฉัยและรักษาโรควินิจฉัยยาก ที่เดิมไม่สามารถหาสาเหตุได้ สร้างองค์ความรู้ที่สำคัญในด้านกลไกการเกิดโรค การวิจัยและการพัฒนายาแบบมุ่งเป้า การค้นหาเชื้อที่เป็นสาเหตุของโรคได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการคัดเลือกยา การออกแบบการรักษาหรือการเฝ้าระวังความรุนแรงของโรค ซึ่งงาน เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้นับเป็นก้าวสำคัญที่จะนำการแพทย์จีโนมิกส์มาเชื่อมโยงกับการดูแลรักษาผู้ป่วย เพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพและยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนอย่างยั่งยืน และสร้างเครือข่ายการวิจัยด้านการแพทย์จีโนมิกส์ที่เข้มแข็งในระดับสากลต่อไปค่ะ
นับเป็นข่าวดีในวงการสาธารณสุขของบ้านเราเลยนะคะ ที่จะมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งเข้ามาแบบนี้ ยกระดับการให้บริการสำหรับประชาชนคนไทยด้วยค่ะ